สวัสดีครับผมนาจาก Channel นายพาวนี้จะพาเดินทางออกมานอกสถานที่กันบ้างนะครับนานๆผมจะถ่าย vlog สักทีหนึ่งนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับก็ตั้งใจว่าจะพาเพื่อนๆมาดูตัวกันดั้มเบสโตเกียวแล้วกันที่เป็นร้านขายกันพลาขายตัว limited ต่างๆของทางบันไดเขาซึ่งตั้งอยู่ที่ห้าง Diversity นะครับซึ่งหน้าห้างตัว Diversity เองก็จะมีเจ้าตัว gundam statue ที่เป็นขนาด 1:1 นะครับจะเป็นตัวยูนิคอร์นกันดั้มด้วยเหมือนกันนะก็พาเดินทางออกมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับค่อยๆนั่งรถไฟฟ้ามาเรื่อยจนมาถึงสถานีปลายทางที่เราต้องลงกันแล้วก็คือจะเป็นตัวสถานีที่ชื่อว่าไดบะนั่นเอง โอเคเมื่อเราเดินทางมาถึงสถานีไดบะนะครับจริงๆถ้าเราอยากไปดูกันดั้มเลยให้เราลงมาจากสถานีแล้วออกทางประตูออกทางด้านขวานะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้เดินไปที่ตรงห้างนั้นทันทีนะครับก็เดินออกจากสถานีมาทางด้านซ้ายนะครับเพื่อจะมาเที่ยวชมสถานที่อื่นๆละกันที่คิดว่าน่าสนใจแล้วกันนะครับก็คือจะเป็นตัวเทพีเสรีภาพจำลองละกันที่ตั้งอยู่ในย่านเดียวกันนะครับก็จะเป็นเทพีเสรีภาพหน้าตาแบบเดียวกันเลยที่ตั้งอยู่ที่นิวยอร์กที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ยืนเด่นๆสวยๆอยู่ตรงนี้นะครับก็แวะมาถ่ายรูปกันได้แล้วก็ด้านหลังของเจ้าตัวเทพีเสรีภาพเองเนี่ยก็จะมีตัวสะพานใหญ่อันนึงนะครับชื่อว่าสะพานเรนโบว์บริดจ์ซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมีการประดับไฟดูสวยงามดีนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจละกันโอเคหลังจากที่เราดูสิ่งที่น่าสนใจตะกี้2อย่างไปแล้วนะครับก็เดินย้อนกลับมาที่ทางฝั่งสถานีแล้วกันแล้วก็เดินตรงไปทางด้านออกทางด้านขวาเหมือนเดิมนะครับก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วกันตอนจังหวะที่ผมมาอากาศค่อนข้างดีนะครับเดินก็ไม่ร้อนอากาศเย็นนะครับก็เดินได้สบายๆแล้วกันพอเราเดินมาทางออกทางด้านขวาเองนะครับมันก็จะมีทางแยกให้เราเลือกนะครับมีซ้ายขวาแล้วก็ตรงให้เราตรงไปแล้วก็ทะแยงไปทางด้านซ้ายสักนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัวสกายวอล์กที่เราสามารถที่เดินข้ามจากตัว สถานีเนี่ยเข้าไปที่ห้าง Diversity ได้นะครับก็พอเราไปถึงเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวยูนิคอร์นกันดั้มขนาด 1:1 ที่ยืนเด่นเป็นตระหง่านอยู่หน้าห้างสำหรับผมเองที่มาเป็นครั้งแรกนะครับค่อนข้างตื่นเต้นละกันกับเจ้าตัวยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้นะครับซึ่งก็มีโอกาสแชะภาพไปบางส่วนนะครับว่าเอ้ยเรามีโอกาสที่ได้มาที่นี่แล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวยูนิคอร์นกันดั้มเองก็สามารถที่จะขยับได้ซึ่งเขาก็จะมีตารางขยับละกันอ่ะลองไปดูการขยับแบบตอนกลางวันกันบ้างนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ
パナージリンクスユニコーンガンダム、いきます。
โอเคเอากันพอหอมปากหอมคอนะ แล้วก็เดินเข้ามาในห้างนะครับ ตรงขึ้นมาที่ชั้น 7 นะครับ แล้วก็จะเจอกับตัว Gundam Base Tokyo แล้วกัน อย่างแรกที่จะต้องทำก็คือว่ารับตั๋วเข้า Gundam Base ก่อนนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าคุณมาถึงปุ๊บแล้วคุณเข้ามาได้เลย ซึ่งนี้ผมได้มาตอนประมาณ 5:30 นะครับ ก็แนะนำว่าก่อนจะถึงเวลาให้เดินขึ้นมารอก่อนล่วงหน้าสัก 10 นาทีแล้วกัน เขาจะต้องให้เราต่อแถวนะครับ พอเราเข้ามาด้านในของตัว Gundam Base เองนะครับ ก็จะมีส่วนของการจัดแสดงต่างๆ ให้เรา ชมดูก่อนได้นะครับ ซึ่งส่วนแรกที่ผมอยากให้ดูก็คือจะเป็นตัว life size ตัวอื่นนะครับ ซึ่งเนี่ยมีอยู่ที่ไหนกันบ้างลองดูจากป้ายกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหุ่นตัว limited ต่างๆนะครับ ที่วางขายที่กันดั้มเบสเขาจะวางโชว์เรียงรายไว้อยู่ตรงนี้ให้เห็นเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ามาแล้วก็อยากจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ เรื่องนึงที่ต้องเรียนรู้เลยก็คือว่าที่นี่เขาค่อนข้างซีเรียสนะครับ บางจุดเนี่ยเขาจะอนุญาตให้เราถ่าย บางจุดถ่ายไม่ได้ หรือว่าถ้าจุดที่เขาให้เราถ่ายได้เนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังละกันว่าอย่าไปติด หน้าของลูกค้าท่านอื่นไว้ที่นี่ค่อนข้างซีเรียสมากนะครับ ที่ส่วนจัดแสดงอื่นกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นการเอาหุ่นตัวหลักๆของภาคนั้นๆมาโชว์ให้เราดูนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ภาค 0079 เองนะครับ เซต้ากันดั้มเนาะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นของตัวภาคชาเคาน์เตอร์แท็กจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากโนกับตัวซาซาบิเองนะครับ อันถัดมาก็จะเป็นตัวอย่างภาคของตัว Advance of Zeta นะ ก็จะเป็นตัว Double Zeta กับ Q b e l e นะครับ จริงแล้ว Q b e l e เนี่ยผมชอบ Q b e l e แต่ก็ไม่แน่ใจ ผมเรียกว่า Q b e l e แล้วกัน อันถัดมาจะเป็นตัว Full Armor Gundam กับตัว Psycho Saku นะครับ ภาคยูนิคอร์นก็จะเป็นตัวยูนิคอร์นกันดั้มกับตัวชินเอนจูนะ อันถัดมาจะเป็นของตัวภาค Narrative นะครับก็จะเป็นตัวฟีนิกซ์ Narrative กับชินเอนจูสเตย์อินนะครับ อีกตู้หนึ่งนะครับก็จะเป็นการจัดแสดงเจ้าตัว P บันไดแล้วกันที่ ออกมานะครับก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่คนดูแล้วก็คงหวั่นไหวนะมีตัวพิเศษตัวต่างๆแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันเป็น P บันไดนะมันก็ไม่ได้มีวางจำหน่ายที่นี่นะครับก็เดินดูกันเพลินๆได้นะครับว่ามีตัวไหนถูกใจบ้างก็จะกลับไป pre จากแอปส้มหรือว่า pre จากร้านอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะสำหรับเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับก็ตั้งใจจะมาซื้อเจ้าตัวซาคุแคนนอนกล่องเนี่ยเลยแหละที่ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,600 เยนนะครับราคาเป็นเงินไทยก็ตีประมาณ 1,500 กว่าบาทละกันซึ่งถูกกว่ากันดั้มเบสที่ไทยแน่นอนนะครับก็เลยหยิบมา1กล่องนะครับแล้วก็ ข้างในเองนะครับก็จะมีส่วนที่เขาจัดแสดงของตัวThe Movie ภาคใหม่จากภาคกันดั้มซีดไว้ให้ดูนะครับก็ลองมาแวะดูกันได้นะก็จะมีป้ายบิลบอร์ด PV ต่างๆให้ดูชมกันนะครับแล้วก็มีอธิบายตัวละครนะครับแล้วก็หุ่นตัวใหม่ที่เตรียมจะได้เห็นแล้วกันนะอันนี้จะเป็นตัวฉากแล้วกันที่ มีการจัดแสดงอยู่นะครับก็จริงๆผมดูว่ามันอลังการดีนะฉากมันเป็นแบบดาวเคราะห์นะครับ แล้วก็มีหุ่นที่อยู่ในภาคของ Gundam Seed Seed Destiny อะไรเงี้ยรวมๆกันอยู่แล้วกันอยู่ตรงพื้นผิวดวงจันทร์หรือพื้นผิวดาวเคราะห์อันนี้นะครับ น่าเอาไปทำฉากเล่นอยู่นะก็ดูน่าสนใจดีนะครับ โอเคมาเดินดูที่ตัวกันพลากันบ้างนะครับไล่จากตัวฝั่งของตัว PG ก่อนละกันก็จะมีอย่างพวก Exia Mark II นะครับแล้วก็เป็นพวกบัญชีอะไรพวกนี้ก็มีจัดแสดงให้ดูอยู่นะครับราคาก็ ถ้าคูณเป็นเงินไทยแล้วผมเอาประมาณสัก 0.24 คูณเลยแล้วกันนี้ 27,500 เยนนะครับไซส์ Freedom ก็ตกราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทแล้วกันก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับถ้าเทียบกับราคาที่ประเทศไทยนะครับอันนี้จะเป็นตัว Red Frame นะครับด้านบนก็จะมีอย่างพวกPG พวก Perfect Strike นะครับ Launcher Striker Eye Striker นะครับ Sword Striker ก็มาดูกันได้แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นการจัดแสดงหุ่นที่เป็นตระกูลเวอร์คาละกัน นะครับก็คือเป็นหุ่นที่ออกแบบโดยมิสเตอร์คาโนกินะครับว่ามีตัวไหนยังไงกันบ้างนะครับไล่ไปให้ครบทุกตัวเลยละกัน ส่วนถัดมาจะเป็นพวกของงานพวก High Resolution ลานสำหรับคนที่อยากจะไม่อยากประกอบเยอะอยากประกอบบางส่วนแล้วก็ประกอบมาสำเร็จเรียบร้อยเลยนะครับตู้นี้จะเป็นตู้อย่างพวกของ ฝั่งของฝั่งซีออนนะครับจะเป็นพวก กูฟบ้างซาคุบ้างนะครับประมาณนี้ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีมาแต่ตัวนะแต่ไม่มีกล่องกันพาวางจำหน่ายก็คือจะเป็นตัวไฮเกรดนีโอชิอองนะครับบ้านเรานี่ราคาขึ้นกันให้ควักเลยนะฮะ อ่ะโอเคตัวสีขาวก็ไม่มีด้วยนะ อีกตู้หนึ่งนะครับของหายากก็คือจะเป็นตัวมาสเกรดอย่างดีโอซึ่งอยู่ในภาคของเซต้านั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว limited ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับจะเป็นตัวกันดั้มเบสเจ้าตัวกันดั้มนาดาเลนะไม่ต้องมาซื้อ2กล่องนะครับมาซื้อกล่องแยกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวภาคเอทแล้วกันเป็นเวอร์ชัน clear นะครับ ก็มีตัวเอทตัวอื่นให้ดูด้วยเหมือนกันนะครับเอท1เอท2นะครับ ก็ลองเดินดูกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น limited ตัวหนึ่งจาก Eclipse นะ โอเคส่วนของคนที่ชอบงานพวก EX Model นะครับก็ที่นี่ก็มีจำหน่ายด้วยเหมือนกันแต่อย่าลืมนะว่า EX Model นะครับสีมันจะไม่ค่อยตรงปกแล้วกันโดยส่วนใหญ่มันก็ต้องทำสีเพิ่มเติมเองนะครับถึงจะได้ออกมา ตรงตามหน้าปกแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างกันเพอร์รี่นะครับออกมาให้เห็นในภาคของ 0079 นะ โอเคอีกจุดนึงนะครับที่เห็นและอดพูดถึงไม่ได้ก็คือจะเป็นตัวกันพาที่เป็นตัวแพ็คเสริมให้กับตัวกันดั้ม F90 นะซึ่งปัจจุบันยังออกไม่ครบนะครับก็คือมีตั้งแต่แพ็ค A จนถึงแพ็ค Z หรือแพ็ค Z นั่นเองนะครับก็ เท่าที่เห็นแล้วกันนะที่ออกมาแล้วเนี่ยก็คือเขาจะมีส่วนจัดแสดงส่วนนี้ให้นะครับที่เป็นตัว F90 ประกอบกับตัวแพ็คต่างๆที่ออกมาแล้วนะปัจจุบันนะครับก็ถ้าใครเก็บหมดนี่ผมบอกได้เลยว่าจุกอยู่แต่ถามว่าสวยไหมสวยถ้าเอามายืนเรียงๆกันนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากจะเก็บ F90 กับตัวแพ็คประกอบรวมร่างทุกตัวนะครับเก็บแค่เฉพาะ part เสริมผมว่าก็เยอะแล้วเหมือนกันนะ อ่ะ ด้านในของตัว Gundam Base เองก็จะมีพวกแบบจำลองต่างๆนะเป็นไดโอรามานะอันนี้จะเป็นภาพจำที่เราจะเห็นได้นะครับก็จะเป็นตัวปู่ของเราสู้กับเจ้าตัวชีอองนะครับเป็น ภาพไฮไลท์แล้วกันอ่ะเราก็จะมีพวก ฉากที่เป็นตัวยูนิคอร์นกันดั้มที่อยู่หน้าห้าง Diversity เองนะครับพร้อมฉากกับตัวคุณอื่นๆแล้วกันที่เหมือนแบบกำลังสู้กันหน้าโอเคอันถัดมานะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยก็จะมีตู้รับบริจาคเจ้าตัวแผงกันพาละกันเพื่อนำไปรีไซเคิลกลายไปเป็นอีโคพาเป็นกันพาแบบใหม่ได้นะครับซึ่งผมอยากให้มีตู้แบบนี้อยู่ที่บ้านเราไม่จำเป็นว่าต้องมีทุกที่ก็ได้นะอาจจะมีแบบตั้งอยู่ที่เมกะพลาซ่าสะพานเหล็กบ้างมีอยู่ที่กันดั้มเบสไทยแลนด์บ้างผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็คนญี่ปุ่นเอามาบริจาคกันจริงๆจังๆนะครับผมเห็นน้องบางคนผู้ชายบางคนเนี่ย ห่อแผงกันพลาใส่ถุงผ้าใส่กระเป๋ามาแล้วก็มาหยอดที่ตู้เนี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่อยากมาแชร์ โอเคมาที่จุดสุดท้ายนะครับผมคิดว่าทุกคนที่มาที่นี่ต้องมาถึงจุดนี้ก็คือจุดเสียเงินในระหว่างที่กำลังรอเสียเงินผมสังเกตว่ามีหลายคนมากเลยที่ถือกล่องเจ้าตัวอาคาสกิกันดั้มขนาด1:100กล่องเนี้ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบหุ่นที่เป็นแบบสีทองทองหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาน่าชอบเพราะดูประมาณสัก 10-15 คนเนี่ยถือกันมาคนละกล่องคนละกล่องเลยนะครับส่วนตัวผมเคยต่องานตัวนี้ไปแล้วสีทองค่อนข้างสวยดีนะครับแต่ว่าจุดขยะจะไม่ได้ดีมากเพราะมันไม่ใช่เป็นตัว Master Grade จริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เสียตังค์ให้กับตัว2กล่องนี้แหละก็คือจะเป็นตัวซาคุแคนนอนกับตัวยาน EX Model อันนี้นะครับก็ จ่ายตังค์เสร็จก็เดินออกไปดูจุดขยับละกันดูการขยับของตัวยูนิคอร์นกันดั้มในรูปแบบกลางคืนกันบ้างนะครับที่ตั้งอยู่ที่หน้าห้างว่าสวยไม่สวยตื่นเต้นแบบไหนลองไปติดตามดูกันได้นะครับ
要开始动了吗？
对啊，要动要动，前面有那个。
这边放入模式了。
你被
他用脚有。对啊。
อ๋อ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแสดงจุดขยับของตัวยูนิคอร์นกันดั้มยามค่ำคืนนะครับบอกได้เลยว่าตอนกลางคืนดีกว่าตอนกลางวันมากๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้มาดูได้ดูตาตัวเองแล้วกันนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ได้มาจริงๆอันนี้ก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ vlog รอบหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปตัวต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ